สู้ราคาที่อื่นไม่ไหวก็ลองพิจารณาที่เราได้ครับ BM X5 ครับลูกค้าไปเข้าศูนย์มาศูนย์แจ้งมาเปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกเพราะสู้ราคามือหนึ่งไม่ไหว ก็เลยมาให้ที่เราเช็คราคาให้แล้วลูกค้าก็สนใจที่จะทำครับทำการเช็คให้จับ front แล้วก็วัดน้ำมันดูครับเกียร์มีอาการกระตุกแล้วก็กระชากครับก็เลยเสนอเปลี่ยนเกียร์มือสองเราก็มีประกันให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าสนใจราคาก็มันมีหลากหลายครับราคาส่วนคันนี้มันเป็นไฮบริดครับไม่ไฮบริดก็จะราคาก็จะต่ำลงมาแต่ถ้าลูกค้าอยากได้รายละเอียดชัดเจนก็ลองทักมาที่เพจเราได้ครับทุกลูกไม่เหมือนกันราคาเลยไม่เท่ากันครับไม่ใช่แค่เกียร์ทั้งลูกนะครับอะไหล่ภายในเกียร์ต่างๆมือสองแล้วก็มีครับสำหรับคันนี้ที่เปลี่ยนไปก็มีเกียร์ลูกหนึ่งครับแล้วก็สมองแต่แผงวงจรเราต้องใช้แผงวงจรเดิมครับ เพราะว่ามันจำอยู่ในกล่องเครื่องครับถ้าจะเปลี่ยนแผงวงจรเราก็ต้องไปโปรแกรมครับแต่แผงวงจรเขาไม่เป็นไรครับแล้วก็มีอ่างเกียร์ด้วยครับต้องเบิกใหม่แล้วก็น็อตไม่ใช่แค่เบนซ์บีเอ็มครับรถยุโรปต่างๆเราก็ทำได้เหมือนกันครับเรามีส่วนลดให้ลูกค้าอยู่แล้วครับยิ่งเป็นลูกค้าประจำลดให้พวกๆเลยครับ